สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องมีนาอีกแล้วนะจ๊ะ ที่ร้านรถนะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เย่วันนี้นะคะมีนานะคะมีรถดีๆนะคะ มานำเสนออีกแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋านั่งอยู่ในรถคันนั้นกันนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายขนนะคะ สายตู้ทึบนะคะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ตั้งใจดูให้ดีเลยนะคะ มีนาเอารถปี 2020 มาฝากพี่ๆทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์อะไรใครอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า ไปเลย และนี่ก็คือรถที่มีนาเอามาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าน้อง TOYOTA HILUX REVO นะคะล็อกโคกันนั่นเองจ้า นี่เลย คุณลูกค้าขามาพร้อมตู้สูง2เมตร10แบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ รถกระบะตู้ทึบที่ร้านของเราทุกๆคันนะคะใส่ตู้ทึบตัดใหม่ให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าสูง2เมตร10พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะคะหลายๆท่านนะคะ คงรู้จักน้องกันดีแล้วนะคะ น้องก็คือ TOYOTA HILUX REVO นะคะ มาพร้อมเครื่อง 2.4 NT นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเจ้าตัว Z Edition กันนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวล่าสุดเลยปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าที่เขานะคะ ดัดแปลงในเรื่องของกระจังหน้ามาใหม่นะคะ กระจังหน้าด้านหน้าของเขาปรับเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้กับฝาท้ายของเขาก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้น้องมีความดุดันมากกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของตาไฟของน้องนะคะ ก็จะมีความเปลี่ยนออกไปนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นโค้งมนออกมาแบบนี้เป็นการกระจายแสงของไฟได้ดีขึ้นนะคะสำหรับใครเดินทางตอนกลางคืนนะคะ คุณลูกค้าเราจะได้แบบว่าชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความสว่างนะคะ คุณลูกค้าปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางนะคะ นี่นะคะในเรื่องของล้อหน้าของเขาคู่หน้านะคะ ทางร้านใส่ให้เป็นล้อแม็กนะคะ TE 37สีชานะคะ มาพร้อมยางใหม่ๆปี 2020 แบบนี้เลย คุณลูกค้าสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ความใหม่ของเขานะสวยมากๆนะคะ นี่นะคะในเรื่องของกระจกด้านข้างตรงนี้เขาจะเป็นสีดำเหมือนกระจังหน้าของเขามารับกันนะคะมีคิ้วนะคะของตรงกระจกข้างนะคะ ตรงนี้อยู่ครบนะคะ ฝาเปิดประตูตรงนี้ของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เข้ากับตัวกระจังหน้ารถของเขานะคะ ล้อหลังนะคะจะเป็นล้อกระทะผ่านะคะ พร้อมยาง XCD2 Michelin คุณลูกค้าค่ะที่ทางร้านใส่ให้แบบนี้คือพร้อมบรรทุกเลยนะคุณลูกค้า พร้อมไปบรรทุกเลยนะคะ นี่นะคะก็จะติด Z Edition เอาไว้ทางด้านหลังนะคะ สติกเกอร์มาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้ นี่จ้าจะเป็นในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ คุณลูกค้า ฝาท้ายของเขานะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะ เพื่อให้ดูคมนะคะ ดูดุดันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในตู้ทึบนะคะสูง2เมตร10แบบนี้คุณลูกค้า คือต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายขนนะคะ เน้นบรรทุกนะคะ มาจัดคันนี้ไปได้เลยคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ข้างใต้ท้องรถของเขากันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะในเรื่องของแหนบอะไรต่างๆนะคะ มียางอะไหล่ครบนะคะสำหรับใครซื้อไปนะคะ การเดินทางนั้นนะคะ เกิดแบบว่าอุบัติเหตุยางแตกแบบนี้สามารถเปลี่ยนได้เลยอะไหล่แบบว่าอยู่ครบนะคะ ในเรื่องของล้อแม่แรงอะไรต่างๆนะคะอ่ะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นล้อกระทะผ่าเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะคะ เติมน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคันนี้เลยนะคะ จะเติมเป็นดีเซลธรรมดานะคะ หรือว่าดีเซลพรีเมียมได้หมดเลยนะคะคันนี้สวยทุกมุมมองมากๆเลยจ้ะพี่จ๋าคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้ปี 2020 นะคะ อย่างที่บอกแต่ว่าราคาเนี่ยงามๆมากนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อมือหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าเกือบ 600,000 คุณลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าเกือบ 600,000 อยู่ที่ประมาณ 580,000 นะคะ คุณลูกค้าอยู่ประมาณ 580,000 แต่คุณลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ในราคาที่คาดไม่ถึงแน่นอน ในราคาที่คาดไม่ถึงแน่นอนนะคะรถสวยไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวเราพาไปดูภายในก่อนดีกว่าก่อนที่จะชมราคากันขออนุญาตเว้นไว้ให้ตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยจ้า นี่นะคะเป็นภายในของน้อง Revo Rocco คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าภายในสวยมากนะคะ และนี่เลยนะคะ เป็นเลขไมล์ของเขานะคะ เพียง 26,000 เท่านั้นคุณลูกค้า ไม่น้อยมากนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น power แบบนี้นะคะ มีปั๊มสัญลักษณ์โลโก้มานะคะ ก็คือเจ้า Toyota กันนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ช่องแอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีไฟผ่าหมากนะคะ แล้วก็จะเป็น ในเรื่องของนาฬิกาอยู่ด้านบนนะคะ เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเสียงหรือวิทยุของเขากันนั่นเองนะคะ เป็นระบบสัมผัสด้วยคุณผู้ชม คือสัมผัสง่ายมากนะ เหมือนแบบเราสัมผัสโทรศัพท์เลยอะเดี๋ยวมีนากดให้ดู นี่ คือแบบสัมผัสง่ายมากอะคุณลูกค้า เหมือนเราแบบจับโทรศัพท์ของเราแล้วก็ ติดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์ manual แบบนี้นะคะ ปรับได้ด้วยมือของเรากันนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า คือดีสุดๆ แอร์เย็นมากๆเลย อันนี้นะคะจะได้เป็นเกียร์ 6 speed แบบนี้นะคะ คุณลูกค้า เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัว R ของเราจะอยู่ข้างเกียร์ 1 กันนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าสำหรับใครนะคะที่ขับ 5 speed อยู่อยากจะอัพเป็น 6 speed มาจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้างๆของเขานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในนะคะ ควบคุมกระจกด้วยไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำแบบนี้ดูแลรักษาง่ายค่ะ คุณลูกค้า คือแบบ สวยมากๆคุณลูกค้า คือภายในเนี่ยถือว่าดีเลยนะคะ เหมือนรถแบบป้ายแดงเลยนะคะ รถเหมือนแบบ ยังไม่เคยใช้งานนะคะ ทางด้านบนนะคะ หลังคาของเขาก็จะมีที่บังแดดนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบไฟแบบนี้คุณลูกค้า นี่นะคะ ระบบไฟทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้ใส่แว่นหรือว่าเอาไว้ใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ในรถของเราอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะ คุณลูกค้าสบายๆเลย โอเค นี่นะคะ ก็เป็นในส่วนของภายในของเขานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้อง Z Edition นะคะ หรือว่าน้องล็อกโคกันนั่นเองที่มีนาเอามาฝากวันนี้ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะคุณลูกค้าสวยมากๆนะคะ คิดเหมือนกันเลย และที่สำคัญนะคะ พร้อมวิ่งงานพร้อมบรรทุกมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่อยากจะได้น้องไปเป็นเจ้าของนะคะ มีนาขออนุญาตเปิดราคาที่ 499,000 บาทเท่านั้นจ้า เย้ ราคาแบบนี้หาไม่ได้นะคะพี่ๆห้ามแบบเลื่อนคลิปผ่านเด็ดขาดเลยนะคะ ราคาแบบนี้หาได้ที่นี่ที่เดียวล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้คันนี้นะคะ สามารถนะคะติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรของมีนาหรือว่า add เฟซเข้ามาหาหนูก็ได้นะคะ น้องมีนาล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะคุณพี่หรือถ้าเกิดใครนะคะ สายด่วนนะคะ โทรหามีนาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ปักเอาไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับใครนะคะ กลัวพลาดคันนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าตัดสดก็คุ้มหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้ออกรถ 4,900 บาทเท่านั้น และผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทไม่ถึงหมื่นด้วยจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เดี๋ยวเรานะคะบอกที่อยู่กันนิดนึงนะคะคุณลูกค้าสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาพบน้องเจ้า Z Edition คันนี้ตัวจริงที่ร้านนะคะ สามารถมาได้ที่กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกถนนคูขวาเรียบวารีกันนั่นเองคุณลูกค้าค่ะร้านของเรานะคะ อยู่ชานเมืองกรุงเทพเปิดทุกวันเลยตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นเข้ามาพบกันได้ที่นี่เลยนะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะมีนานะคะ และน้องล็อกโคคันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่ามีนานะคะ จะเอารถนะคะคันไหนนะคะที่ดีๆมานำเสนอให้กับพี่ๆนะคะ ได้เห็นกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย